ตาของบุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีมิถุนนะครับประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ สำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ การงานการเงินความรักนะครับ ปกตินะครับนะถือว่าปกติเลยนะครับ แต่มันมีจุดระวังเรื่องเดียวครับนะเรื่องที่ควรระวังนะไม่ใช่ควรระวังครับเรื่องที่ต้องระวังนะ เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับคือสิ่งที่จะสร้างความเสียหายนะครับ ในเรื่องการงานการเงินทุกอะไรความรักอะไรพวกนี้ ดาวเกตนะครับดาวเกตที่ต้องระวังเนี่ยเพราะดาวเกตมาอยู่ในภพมรณะเนี่ย ดาวเกตมะเร็งดาวพุธนะครับ มะเร็งดาวพุธด้วยเล็งดาวอาทิตย์ด้วยแล้วก็เล็งดาวศุกร์ด้วยครับ เพราะนะตั้งแต่วันที่9นะครับ9กรกฎาคม13กรกฎาคม16นะ ครึ่งกลางเดือนเนี่ยดาวดีๆพวกนี้จะมารวมอยู่นี่หมดและจะถูกดาวเกตเล็งนะครับเล็งรบกวนนะครับเล็งทั้งเดือนเลยนะครับมันจะทำให้ถ้าท่านป้องกันไม่ดีนะครับ ท่านป้องกันไม่ดีท่านบริหารจัดการไม่ดีเนี่ย นะมันจะทำให้การงานธุรกิจความรักการเงินการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย มันพลอยได้รับผลประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ นะครับอันนี้คือหลักๆมีเท่านี้เองนะครับนะครับ เรื่องหลักๆในของลัคนามิถุนนะในเดือนนี้มีเท่านี้เองครับนะครับ ป้องกันดาวเกตตัวเดียวเท่านั้นแหละนะครับ ต่อไปเป็นรายละเอียดนะครับ มาว่าในรายละเอียดไปนะครับนะครับ สำหรับ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับนะครับ ดาวที่มาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับนะครับ ขอเป็นดาวชุดแรกเลยนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะครับอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยที่กุมลัคนานะครับ ทั้งดาวอาทิตย์และดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวที่มาจากภพเรือนที่ดีนะครับไม่ได้มาจากอริมรณวินาศนะครับนะ อย่างดาวศุกร์ตัวนี้ก็มาจากภพปุตตะนะครับเป็นภพเรือนที่ดีนะครับนะอาทิตย์ก็มาจากสัจชะนะครับ มาอยู่ร่วมกันนี่ก็เป็นคู่มิตรเป็นคู่สมพลนะเป็นคู่สมพลนะครับนะ เขาเรียกว่าคู่เด่นดังคู่ popular นะครับนะครับอันนี้ผมจะทายดีๆก่อนนะครับนะจะทายด้านดีก่อน นะเมื่อดาวมาอยู่อย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของ พี่น้องเพื่อนฝูงนะครับก็จะมา พบปะไปมาหาสู่ท่านนะท่านก็จะดูโดดเด่นนะมาพบปะรื่นเริงสังสรรค์กันนะครับมีปฏิสัมพันธ์กันนะถือเป็นเรื่องดีนะครับนะ บางคนอาจจะประการต่อมาครับบางคนที่อาจจะเดินทางไปศึกษาอบรมไปดูงานไปเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถอันนี้เป็นเรื่องดีนะครับนะ ประการต่อมาเนี่ยท่านจะได้รับความสุขจากบุตรบริวารลูกจ้างพนักงานท่านนะครับนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ตัวนี้ก็มาจากบุตรบริวารลูกจ้างพนักงานเนี่ยนะ มาให้ความร่วมมือท่านนะเป็นอย่างดีวันดีกว่านะครับเรียกว่า คือจริงๆดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยผมเรียกว่าเป็นคู่เด่นดังนะคู่ popular นะออกแนวนี้นะครับนะ ออกแนวนี้นะครับ อันนี้ต้นเดือนนะจะเป็นแบบนี้นะครับนะต้นเดือนนะครับ ทีนี้ ดาวที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ต่อไปนะครับนะครับ ขอเป็นดาวอังคารเลยนะ ดาวอังคารตัวนี้นะครับอยู่ตั้งแต่วันที่1ต้นเดือนนะ1ต้นเดือน1กรกฎาคมไปจนถึงวันที่12นะ12กรกฎาคม13นี่ดาวอังคารถึงจะย้ายออกไป จะย้ายมาอยู่ในภพวินาศมาร่วมกับดาวพฤหัสนะครับ ดาวอังคารที่มาอยู่ตรงนี้นะครับช่วงต้นเดือนเนี่ย ส่วนใหญ่ดีนะก็ทายดีนั่นแหละครับนะอังคารนะครับนะ อังคารลาภะอังคารอรินะครับนะครับ ข้อดีของดาวอังคารที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือนะ มาอยู่ภพลาภะเนี่ยก็จะมีรายได้ครับท่านก็มีรายได้มีผลประโยชน์เข้ามาปกตินะครับนะ แต่มีพิเศษนะผมให้พิเศษนะครับนะส่วนหนึ่งนั้นดาวอังคารตัวนี้มาจากภพอริ อริแปลว่าปัญหาอุปสรรคนะครับนะปัญหาอุปสรรค เมื่อดาวอริมาอยู่ในภพลาภะเนี่ย ท่านก็จะ มองเห็นปัญหาอุปสรรคนะมองเห็นปัญหาอุปสรรค ในเรื่องเกี่ยวกับไอ้เรื่องของอ๋อไอ้ตรงนี้ ยกตัวอย่างนะอ๋อไอ้ตรงนี้ นี่คือตัวปัญหาอุปสรรคที่ทำให้ รายได้ท่านลดรายจ่ายเพิ่มอะไรพวกนี้รายจ่ายเยอะอะไรพวกนี้ท่านก็จะไปจัดการไปแก้ไข ไอ้ตัวที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคที่มันทำให้รายได้ท่าน มันไม่เต็มหน่วย นะครับทำให้ผลประโยชน์ท่านน้อยเนี่ยท่านก็ไปแก้ไขไอ้จุดนั้นเสียนะครับนะเพราะ คือไปทำลายไปแก้ไขหรือไปกำจัดไอ้สิ่งที่เป็น ตัวปัญหาอุปสรรคที่ทำให้ท่านเนี่ยมีรายได้น้อยนะหรือมีกำไรน้อยหรือได้รับผลประโยชน์น้อยเนี่ยนะท่านไปเช็คบิลมันเสียไปกำจัดเสียเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องดีนะจากการที่ดาวอังคารเจ้าเรือนอรินะครับมาอยู่ในภพลาภะนะครับนะครับจริงๆลาภะคือรายได้กำไรผลประโยชน์และความสำเร็จนะครับนะครับ เนี่ยทีนี้เมื่อดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้ท่านก็อ๋อเห็น สิ่งที่มันเป็นปัจจัยสิ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่าน ที่มันทำให้รายได้หรือผลประโยชน์ท่านลดลงท่านก็ไปกำจัดเสียไปทำลายเสียนะไปแก้ไขเสียไปปรับปรุงตรงนั้นอันนี้เป็นเรื่องดีนะครับ ดาวที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ต่อไปนะครับนะ ดาวราหูที่อยู่ในภพกัมมะนะครับเป็นดาวยักษ์ใหญ่ดาวขนาดใหญ่นะให้คุณนะต่อคนลัคนามิถุนและก็ดาวเสาร์นะ ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพสุภะนะ เป็นภพที่ดีทั้งนั้นเลยครับดาวบาปเคราะห์สองดวงนี้อยู่ในภพที่ดีทั้งนั้นเลย อย่างดาวเสาร์เนี่ยนะดาวเสาร์เนี่ย ความหมายของดาวเสาร์เพียวๆนะที่ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าเรือนเลยนะดาวเสาร์หมายถึงที่ดินครับนะ ที่ดินครับนะ หมายถึงเกษตรกรรมหมายถึงโรงงานนะครับหมายถึงเมืองแร่นะครับนะเมืองแร่ก็อยู่ในดินนะครับนะ ลัคนามิถุนท่านในนะครับที่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของโรงงาน การเกษตรหรือเมืองแร่เนี่ยนะหรือธุรกิจที่ว่าขุดดินถมดินเนี่ยนะที่ว่ามันมีธุรกิจที่ว่า มีรถ แบ็คโฮมีรถดัมรถ10 ล้ออะไรพวกเนี้ยเขาขายดินไง ขุดดินขายดินปรับที่ดินอะไรพวกนี้เรียกว่าขุดที่ธุรกิจถมดินเนี่ยนะครับธุรกิจเมืองแร่อะไรพวกนี้ดีครับนะ และดาวที่ดินดาวเสาร์ตัวนี้ไปอยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าต่างประเทศท่านใดที่ไปตั้งโรงงานต่างประเทศไปทำธุรกิจเกษตรต่างประเทศอย่างนี้หรือไปทำธุรกิจเหมืองแร่ต่างประเทศเนี่ยเดือนนี้ก็ยังราบรื่นดีนะครับก็ ธุรกิจก็ โตไปเรื่อยนะเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยนะครับนะครับ ดีครับไม่ต้องห่วงนะครับนะทีนี้ ดาวราหูเนี่ยที่มาอยู่ในภพ กัมมะเนี่ยนะก็ปกติครับนะครับ การเปลี่ยนแปลงธุรกิจครั้งใหญ่นะครับตั้งแต่17 ตุลาคมปีแล้วเป็นต้นมานะครับนะปีนี้ก็ราหูอยู่ตรงนี้ทั้งปีนะครับนะ ธุรกิจตัวใหม่ของท่านก็เจริญก้าวหน้าไปตามปกตินะครับนะครับ ทีนี้ดาวอังคารผมวิเคราะห์วิจารณ์ไปแล้วนะ ราหูที่อยู่ในภพการงานก็วิจารณ์ไปแล้วดีครับนะดาวเสาร์ที่อยู่ในภพสุภะเนี่ยนะสุภะจริงๆคือระดับสูงต่างประเทศนะดีนะครับนะ ทีนี้ครับเนี่ยที่ผมเน้นนะ หัวใจของ คนลัคนามิถุนในเดือนนี้ มีตัวนี้ตัวเดียวครับนะดาวเกต ที่มาอยู่ในภพมรณะเนี่ยแล้วมาเล็งทั้งดาวพุธเล็งทั้งดาวอาทิตย์เล็งทั้งดาวศุกร์นะครับนะ เล็งไปทั้งเดือนเลยนะครับ ทำให้ดาวดีๆอย่างนี้อย่างดาวพุธตัวนี้ก็มาจากพันธุนะครับพันธุก็ที่ดิน เครื่องจักรเครื่องยนต์ยานพาหนะอะไรทุกอย่างนะบ้านอาคารทุกชนิดโกดังนะครับ ศุกร์นี่ก็เป็นโครงการใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆครับอาทิตย์ก็การติดต่อนะครับการติดต่อเจรจาเสืออาทิตย์นี่จริงๆอาทิตย์หมายถึง รัฐบาลนะหมายถึงผู้มีอำนาจนะนักปกครองนะครับนะหน่วยงานราชการนะครับนะครับ อ่ะทีนี้ เกตอยู่ในภพมรณะเนี่ยเล็งมาที่ ดาวพุธเนี่ยและเล็งมาที่ภพกระดุมพระนะครับกระดุมพระคือการเงินและการลงทุนนะครับนะ ส่งผลเสียครับนะ เสียที่ร้ายแรงที่สุดนะครับที่ระวังที่สุดเลยนะนี่คือไฮไลท์เลยนะ เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ทั้งเดือน สุขภาพท่านจะไม่ค่อยดีครับนะ สุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยระวังสุขภาพอันดับหนึ่งเลยนะครับนะ มันจะเซ็งคือมันจะไม่แข็งแรงมันจะไม่กระฉับกระเฉงจิตใจก็เซ็งเบื่อ ไม่ฮึกเหิมอ่ะ นะครับ ระวังตรงนี้นี่แหละคือ สาเหตุนะครับมันจะทำให้ เรื่องดีๆอย่างอื่นไอ้ที่ดาวดีๆพวกนี้ที่มาอยู่ภพเรือนที่ดีเนี่ย เสียนะครับนะ ให้คุณไม่เต็มที่นะครับ อันนี้เรื่องสุขภาพนะสุขภาพกายสุขภาพใจนะ เมื่อเป็นแบบนี้นะท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นะครับนะ ควบคุมอารมณ์ให้ได้ครับนะ อย่าหลุดนะอารมณ์อย่าหลุดนะครับนะต่อไปครับเสียประการที่2นะจากการที่ดาวเกตมาอยู่ในภพมรณะเล็งมาที่ดาวทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ ผมยังไม่เขียนนะเพราะ เดี๋ยวสักพักนี้จะเขียนนะเดี๋ยวก็จะเห็นชัดเลยนะทั้งดาวอาทิตย์ดาว ดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะ3ดวงเนี่ย และถูกดาวเกตที่ภพมรณะนี่เล็งนะครับนะ เสียประการที่2ต่อนะเมื่อกี้เสียเรื่องสุขภาพนะเสียประการที่2คือ เดือนกรกฎาคมนี้นะครับชาวลัคนามิถุนเนี่ยท่านจะต้องไปเคลียร์ ไปจัดการนะกับไอ้เรื่องของ เรื่องเก่าๆนะไอ้ธุรกิจเก่าๆที่ท่านมีลูกค้าเก่าๆไอ้ช่วงที่ปี64 65นะครับนะ ทำไมมันเกี่ยว64 65มันเกี่ยวอะไรครับก็ไอ้ตอนที่ปี64 65เนี่ยดาวเสาร์ตัวนี้มันมาอยู่ในภพมรณะเนี่ย ตลอด2 ปีครึ่ง นะครับท่านก็ไปทำไอ้ที่ธุรกิจไอ้ช่วงนั้นน่ะมันจะมีลูกค้าเก่าๆตรงนั้นน่ะ ตอนนี้ท่านเลิกทำธุรกิจนั้นไปแล้วไงแต่ลูกค้าเนี่ยมันยังติดต่อเรามาอยู่เนี่ย เราต้องไปเคลียร์หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราก่อสร้างไว้ช่วงปี64 65เนี่ยเราต้องไปรื้อถอนไปทำลายอย่างนี้นะครับเพราะเราไม่ทำแล้วอย่างนี้ มันทำให้เสียเวลาเสียเงินเสียเวลาเสียแรงนะครับนะที่เสียหัวด้วยนะครับนะ ในการไปจัดการ ไปแก้ไขไปลบล้างไปเช็คบิลไปแก้ไขเนี่ย ไปรื้อถอนไอ้เรื่องราวเก่าๆในอดีตนะมันยังไม่หมดครับนะไม่หมดนะครับนะ เดือนนี้ทั้งเดือนก็ยังไม่หมดหรอกนะเนี่ยถ้าจะเสียอารมณ์เสียเวลานะครับนะไปชำระสะสางหรือไปจัดระเบียบงานเก่าๆสิ่งเก่าๆที่ท่านได้สร้างไว้ได้กระทำไว้ในอดีตนะครับนะครับเช่นอะไรก็ท่านรู้ดีนะครับนะผมไม่อธิบายต่อแล้วนะ เสียประการที่3นะครับนะ ข้อเสียประการที่3นะครับนะ หากตัวท่านไม่สามารถควบคุมอิทธิพลของดาวเกตที่มันเล็งมาใหญ่ภพ เล็งดาวพุธเนี่ยเล็งภพกระดุมพระเนี่ยเล็งทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ มันจะส่งผลเสียนะครับต่อรายได้นะต่อรายได้และผลประโยชน์ของท่านนะครับนะครับ ดังนั้นต้องหนักแน่นนะครับนะเวลาอารมณ์เสียเนี่ยให้ไป อย่าไปอยู่กับบ้านครับให้ไปละลายพฤติกรรมครับไปตลาดไปห้างสรรพสินค้าที่มันจอกแจ๊กจอแจไปฟิตเนสไปสระว่ายน้ำไปสนามเทนนิส ไปเอาพลังลบๆ ออกจากตัวนะครับนะให้เหงื่อมันออกครับนะ นี่คือวิธีแก้เบื้องต้นนะครับหรือจะทำสมาธิอะไรก็ว่าไปนะครับนะแต่ละคนมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับนะ แล้วเรื่องที่ควรระวังข้อสังเกตนะครับประการที่4นะอันนี้เป็นข้อสังเกตนะไอ้การที่ดาวมาอยู่ในภพมรณะเนี่ยมรณะเนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องมรดกก็ได้นะ เรื่องมรดกก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวพุธเนี่ยเล็งดาวพุธเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นมรดกในเรื่องของอาคารหรือที่ดินครับนะครับนะ แล้วต่อไปเนี่ยมันก็จะเล็งกับดาวพุธเล็งกับดาวอาทิตย์อาทิตย์สัชชะอาชะเพื่อพี่น้องที่เกิดต่างกันมาเห็นไหม บางคนก็อาจจะมีเรื่องของมรดกต้องมาถกมาเถียงกับพี่น้องที่เกิดต่างกันมาเนี่ย ถ้ามันมีช่วงนี้นะมันจะเหนื่อยนะ ไองานเก่าก็ต้องสะสางงานใหม่ก็เยอะแถมยังมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องมรดกกับพี่น้องอีกนะ มันจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นะครับนะครับ นะ อ่ะ ทีนี้ ผมวิเคราะห์วิจารณ์ไปหมดเลยนะครับเอาทีนี้ดาวย้ายราศีบ้างนะ ดาวย้ายราศีผมเขียนทีเดียวเลยนะ วันที่9ดาวศุกร์ วันที่9ดาวศุกร์นะครับย้ายมาตรงนี้ วันที่13ดาวอังคารเลข3ย้ายมาร่วมกับดาวพฤหัสพฤหัสนี่เป็นปัตตนินะ พฤหัสเป็นคู่ครองนะ16ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสัตว์แชะเนี่ยดาวอาทิตย์เลข1ก็ย้ายมานี่ย้ายทีเดียวเลยครับนะครับ เลข6ดาวเลยเนี่ยดาวอังคาร หมดละลบ ผม ไม่เก่งกราฟิกนะครับขอโทษทีนะครับนะ ไม่เก่งกราฟิกครับ ก็เขียนเอานะครับนะ พออ่านออกนะพออ่านได้นะครับ ดวงดาวเปลี่ยนนะครับ เหตุการณ์บนโลกก็เปลี่ยนดวงชะตาบุคคลก็เปลี่ยนนะครับ ดาวที่จะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมจะเอาตรงนี้ก่อนดาวอังคาร ร่วมกับดาวพฤหัสร่วมกับดาวมฤตยูนะครับนะวิเคราะห์วิจารณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ ดาวอังคารมาจากภพอรินะครับพฤหัสมาจากภพปัตตนิอังคารนี่ก็อริก็ ปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งหนี้สิน ศัตรูคู่แข่งนะครับหลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับนะ พฤหัสตัวนี้ก็คู่ครองนะครับคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาการเซ็นสัญญานะครับนะครับ เมื่อมาอยู่อย่างนี้นะครับส่งผลยังไงครับ ผมจะทายดีนะผมจะทายดีครับ อย่าลืมว่า ดาวพฤหัสกับดาวอังคารเนี่ยเมื่อคู่กันเนี่ย มันเป็นคู่อิทธิพลนะ คู่อภิสิทธิ์ครับนะ หมายถึงว่า ใช้อำนาจอิทธิพลหรือใช้อภิสิทธิ์แซงคิวอะไรประมาณนี้นะครับมันเป็นดาวดีนะครับเป็นดาวที่ดีเป็นคู่ที่ดีอะนะที่ผมสังเกตนะครับ ดาวอังคารมาอยู่อย่างนี้นะครับนะ ถือว่า ผมว่าผมไม่เหมือนช่องอื่นนะ อังคารเจ้าเรือนอริอริแปลว่าภาษีครับนะ ดาวมาอยู่อย่างนี้นะ ท่านไปจัดการเรื่องภาษีค่าธรรมเนียม ค่าอากร นะ เงินประกันวินาศภัยต่างๆประกันชีวิตประกันภัยอะไรเงินเขากำหนดจ่ายนะครับไปต่อพรบอะไรต่างๆเนี่ยต่อภาษีอะไรต่างๆเนี่ย รีบไปจัดการเลยครับนะจะสำเร็จครับนะไปจัดการเลยนะครับนะครับ พวกอะไรค่าทำนงธรรมเนียมอะไรต่างๆต่ออายุประกันอะไรต่างๆเนี่ยรีบไปทำเลยครับนะจะประสบความสำเร็จนะครับนะ หรือไปทำแล้วเนี่ยมันจะไม่มีภาระอะไรนะสมองมันจะได้ปลอดโปร่งนะครับนะ ข้อดีประการต่อมานะครับจากดาวที่มาอยู่ตรงนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมครับนะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยท่านจะ ในการที่จะ มาเคลียร์กับคู่ครองนะในเรื่องปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ยที่ มันมึนตึงต่อกันเนี่ยมาจับเข่าคุยกันกับคู่ครองเนี่ยนะครับนะ มันจะได้ข้อสรุปที่ดีนะครับนะครับ อันนี้เป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องเวลาที่เหมาะสมมากเลยที่มาจับเข่าคุยเคลียร์ปัญหากับคู่ครองหรือแม้แต่หุ้นส่วนท่านนะครับนะจะจบลงด้วยดีนะครับนะครับ ทีนี้ข้อดีไปแล้วมันก็ต้องมีข้อเสียนะดาวมาอยู่ในภพวินาศเนี่ยวินาศเนี่ยคือความ เดือดร้อนวุ่นวายรำคาญนะครับนะติดติดขัดขัดขัดจังหวะนะเสียโอกาสอะไรพวกนี้นะ เรื่องอื้อฉาวก็ได้เอาแล้วความหมายมันเยอะมากนะ ข้อเสียนะครับ จากการที่ดาวอังคารกับดาวพฤหัสเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ภพวินาศนะครับ ที่เด่นชัดเลยนะ สำหรับ ชาวลัคนามิถุนที่มีคู่ครองนะที่มีคู่ครองนะที่โสดก็แล้วไปนะ ชาวลัคนามิถุนที่มีคู่ครองนะครับช่วงนี้นะครับทั้งเดือนเนี่ย คู่ครองท่านจะเบ่งครับนะจะวางอำนาจจะเบ่งนะครับนะจะทำตัวไม่ค่อยน่ารักจะข่มท่านนั่นแหละนะครับนะครับออกแนวนี้เลยนะครับนะ ดังนั้นท่านก็ต้องใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะครับนะ คือจะวางอำนาจต่อท่านนะคู่ครองวางอำนาจต่อท่านสร้างความรำคาญให้ท่านนะหรือคู่ครองมาขัดจังหวะท่านก็ได้นะครับ ท่านต้องใจเย็นๆนะครับนะได้ทะเลาะกันถ้าบริหารจัดการไม่ดีแบบนี้นี่เขาเลิกลาอย่าล้างกันได้นะเนี่ยนะบางทีเขาแยกกันอยู่เลยนะครับอยากบอกก็แยกกันอยู่นะครับนะถ้าท่านบริหารจัดการไม่เป็นนะเพราะว่าช่วงนี้คู่ครองท่านมันจะข่มท่านจะเบ่งจะวางอำนาจกับท่านนะ ท่านตำหนิท่านสอนท่านอะไรเขาไม่ฟังหรอกนะครับ นะ ข้อเสียประการต่อมานะครับนะ ระวังเรื่องเสียหายทางเพศนะครับนะเช่นความรักที่ความสัมพันธ์กับที่ไม่ถูกต้องนะครับ ไปสัมพันธ์กับเหมือนกับลูกน้องกับหัวหน้าเนี่ยมาแอบมีสัมพันธ์กันเนี่ยนะที่ไม่ถูกต้องอ่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวพฤหัสนี่มาถึง เพศตรงข้ามนะครับนะครับ เมื่อมาอยู่ในภพวินาศเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เสียหายกันเดี๋ยวมันจะอื้อฉาวนะครับนะมันผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมนะมันไม่ถูกต้องนะคือคนก็อาจจะมีคู่อยู่แล้วคือต่างฝ่ายต่างมีคู่ครองอยู่แล้วนะครับนะอย่าไปทำอย่าไปเสี่ยงเลยครับนะครับบางคนอย่าเพิ่งเฮ้ยมันเป็นโชคเป็นลาภเป็นลาภลอยมันเฮ้ยผมว่าไม่ใช่นะอย่าไปเสี่ยงเลยครับนะครับผมว่ามีได้ไม่คุ้มเสียนะครับนะเขาบอกว่าการที่จะไม่ให้ใครรู้ว่าเราทำผิดเนี่ยมีวิธีเดียวครับคือไม่ทำครับนะครับเพราะความลับไม่มีในโลกนะครับนะครับข้อเสียประการที่3นะครับนะ ท่านที่มีคดีความช่วงนี้เขาจะเหนื่อยสักหน่อยนะเพราะว่าอย่าลืมว่าวินาศเนี่ย ความหมายอย่างคือคดีความนะครับนะครับ เผลอๆจะเป็นคดีความทางเพศด้วยซ้ำนะครับถ้าไป ทำอะไรที่ผิดทำนองของธรรมนะครับนะครับ มือไม้อยู่ไม่เป็นสุขนะครับนะครับ ระวังคดีความหนึ่งนะคือคดีความทางเพศนะครับ ก็จะมีเรื่องอื้อฉาวนะครับนะเสียชื่อเสียงอีกนะครับ อ่ะทีนี้พอละมาวิเคราะห์วิจารณ์นะ ดาวเกตเล็งดาวชุดนี้เลยครับนะ เล็งทั้งดาวพุธ เล็งทั้งดาวอาทิตย์เล็งทั้งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวดีทั้งนั้นเลยนะครับ จริงๆก็ต้องทายดีหมดแหละแต่พอ แค่ดาวเกตมาเล็งตัวเดียวนะที่อยู่ในภพมรณะเนี่ย โอ้โหอันนี้เป็นข้อควรระวังเลยนะเนี่ย นะเมื่อเล็งกันแบบนี้นะครับมันจะมีเรื่องราวที่พอจะรวบรวมได้มีอะไรบ้างครับหนึ่งครับนะ ท่านก็จะมีกิจกรรมเรื่องการเงินการลงทุนนะหรือมีช่องทางหาเงินช่องทางใหม่ๆการลงทุนแบบใหม่ๆนะครับนะครับแน่นอนครับมันก็ ดาว มันการเงินเนี่ยกระดุมพระมันไม่ได้หมายเงินเนี่ยเดี๋ยวมันการลงทุนด้วยนะครับนะไม่มีใครเก็บเงินสดไว้ ที่บ้านอย่างเดียวครับเขาก็ต้องไปฝากธนาคารกินดอกเบี้ยนะครับนะ เสี่ยงหน่อยก็ไปลงทุนไปหุ้นไปซื้อทองคำอะไรพวกนี้ มันจะมีการคิดลงทุนแบบใหม่ๆนะครับนะ สองก็คืออาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของอาคารสถานที่อุปกรณ์สิ่งของนะครับนะ ที่พักอาศัยของบุตรของบริวารลูกจ้างนะครับนะบางคนเป็นเฒ่าแก่ครับนะก็ต้อง มีบุตรนะมีหลานมีลูกน้องเนี่ยก็ต้องมี อาจจะต้อง ใช้จ่ายเงินเพื่อที่อยู่อาศัยหรือวัสดุอุปกรณ์สิ่งของที่ใช้เกี่ยวกับพวกของบุตรหลานของลูกจ้างท่านนะครับ เช่นหา แคมป์ให้คนงานอย่างนี้สร้างที่พักให้คนงานหรือ สร้างหาหอพักให้ลูกอย่างนี้นะซื้ออุปกรณ์สิ่งของ ให้ลูกหรือให้พนักงานอย่างนี้แบบนี้เป็นต้นนะครับนะออกแนวนี้ครับนะ ประการที่3นะครับจากดาวที่มันเล็งกันชุดใหญ่อย่างนี้นะท่านจะมีการเดินทางพบปะเจรจาเรื่องการเงินการลงทุนครับนะหรือเจรจาตกลงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้าง บ้านเรื่องที่ดินนะเรื่องอาคารพวกนี้ที่ดินอะไรพวกนี้นะหรือพาหนะเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับมีการซื้อขายเรื่องซ่อมเครื่องจักรอะไรพวกนี้นะเครื่องจักรเก่าอะไรพวกนี้จะเทิร์นจะอะไรกันอย่างนี้นะ เจรจาเกี่ยวกับธุรกิจโครงการใหม่ๆนะครับ เพราะตรงนี้ก็ปุตตะก็อะไร โครงการใหม่ๆไงอาทิตย์ก็สัตว์ชาติก็เจรจาเกี่ยวกับเรื่องของ โครงการใหม่ๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับตรงนี้การเงินทั้งนั้นเลยภพกดุมภะนะครับนะครับ และการเจรจาเนี่ยครับมันอาจจะเกี่ยวพันกับผู้มีอำนาจด้วยนะทางราชการครับเพราะมันเกี่ยวอาทิตย์คือระบบราชการนะครับนะผู้มีอำนาจนะครับนะครับ หรือทางรัฐบาลก็ได้นะครับเนี่ยการเจรจาอะไรพวกนี้นะ เพราะว่า คนลัคนามิถุนเนี่ยมันมีทั้งขับวินมอเตอร์ไซค์มีทั้งเจ้าสัวนะครับมีทั้งนักธุรกิจข้ามชาตินะครับนะการทำงานก็ต้องครอบคลุมนะครับ แล้วทีนี้วันที่24นะครับนะ24กรกฎาคมเนี่ยดาวพุธจะถอยหลังนะ โคจรถอยหลังแต่มันถอยหลังก็อยู่ใน ราศีเดียวเนี่ยมันก็อยู่ในภพเรือนที่ดีกระดุมพระนะครับก็หมายถึงว่ามันก็ไม่ไอ้คำว่าดาวถอยหลังคือ ไอ้เรื่องของ ดาวพุธตัวนี้หนึ่งเรื่องการเงินเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเจรจาเรื่องที่ดิน แปลงที่ดินเครื่องจักรเครื่องยนต์ พาหนะแล้วนี่ มันอาจจะชะลอไปก่อนนะเดินดาวถอยหลังคือเอาไปทบทวนก่อนนะครับ ยังไม่อนุมัติอย่างนี้ นะไม่ได้เลิกลานะไม่ได้เลิกล้มนะครับคือชะลอโครงการไว้ก่อนหรือไปทบทวนก่อนนี้นะ พอดาวพุธเดินหน้ามันก็จะก้าวหน้าเหมือนเดิมสำเร็จนะครับนะครับ เอาละครับ สรุปอีกทีนะคนลัคนามิถุนในเดือนนี้ ป้องกันระวังดาวเกตตัวเดียวนะครับนะดาวเกตก็คือเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็อารมณ์ท่านนะครับนะ ดาวเกตเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ไป55วันนะครับวันที่13สิงหาเนี่ยดาวเกตถึงจะเข้าภพเรือนที่ดีคือเข้าราศีธนูนะครับนะช่วงนั้นเนี่ยท่านก็จะดวงดีไป55วันตีเลขกลมๆก็2เดือนนะไอ้ช่วง55วันเนี่ยเกือบ2เดือนเนี่ยที่ดาวเกตอยู่ภพมรณะเนี่ย ท่านก็ต้องบริหารจัดการอารมณ์ให้ดีนะครับถ้าท่านทำตรงนี้ได้เนี่ยการงานการเงินความรักหรือผลประโยชน์เนี่ยก็เข้ามาปกตินะครับนะครับคำทำนายจบแล้วนะครับนะท่านไปดูช่องอื่นได้เลยนะครับนะ และท่านที่มาดูช่องผมครั้งแรกนะครับลัคนาช่องผมนี่เป็นลัคนาที่เกิดจากการคำนวณเวลาเกิดนะครับนะครับถ้าจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรก็ได้เนี่ยเอาเวลาเกิดใส่เข้าไปคำนวณเนี่ย มาลัคนามิถุนเนี่ยคำทำนายจะใกล้เคียงนะครับนะ และท่านใดนะครับต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับผมรับดูดวงส่วนตัว รับดูทุกวันนะครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับนะครับถ้าที่อยู่ต่างประเทศ ถ้า add ไลน์นี่ขอ add ไลน์ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเครื่องโทรศัพท์ผมเนี่ยเครื่องนี้มันจะเครื่องใหญ่นะมันจะพิมพ์ง่ายนะครับนะแต่ถ้า add ไลน์ ข้างบนเนี่ยไลน์ add ข้างบนไม่ติดก็ตัวนี้ครับเนี่ยเป็นศักดิ์สิทธิ์ภาษาอังกฤษนี่นะครับการดูดวงส่วนตัวผมใช้ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่มาร่วมด้วยนะครับนะ แล้วก็การทำนายทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการทำนายแบบสาธารณะนะครับนะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่มันจะตรงนะครับนะถูกสักครึ่งหนึ่งผมก็ถือโอเคแล้วนะครับนะครับบางคนอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับนะครับ เอาละครับก็ เดี๋ยวท่านใดที่ดูนะครับนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับแล้วก็คลิปผมแชร์ได้ทุกคลิปนะครับนะแชร์ได้ทุกคลิปเลยนะครับนะแล้วก็ขอบคุณที่ท่านที่กดติดตามนะครับนะ นะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ